สวัสดีครับ ผมดีนซุ้มเจ้าเงาะนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำวัคซีนลูกไก่แรกเกิดกันนะครับ
ฉันเขียนถึงเธอลงในสมุด เอ ฉันคิดถึงเธอที่สุดเลยตอนนี้ลมมันหนาวอากาศเย็น
วัคซีนหลอดลมอักเสบกับนิวคาสเซิลนะครับก็รับได้ที่ปศุสัตว์อำเภอนะครับทุกอำเภอนะครับผม
ฉันกลัวว่าใครเธออาจเป็นดูแลตัวเอง
ทุกจังหวัดนะครับ ของหลวงนะครับผม
ดีๆนะพี่ไม่อยู่อย่าดื้อละ
ก็ไปรับมา ผมไปรับมาที่เขตหนองจอกนะครับผม วัคซีนก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
ว่างเมื่อไรจะโทรหาพี่ก็ต้องอย่าตอนนั้นฉันยังคิดถึงเธออยู่ตลอดเลยอยากย้อนเอามือไปกอดเธอ
เป็นแบบตัวประทำตัวทำละลายนะ แล้วก็อันนี้คือวัคซีนนะครับผม ก็เราก็จะเอามา ทำละลายกัน อ่ะแล้วผมก็จะมาผสม
ใจทั้งใจมันอยากเจอได้ไหมให้เราเป็นอย่างเคยฉันขอให้รักเป็นอย่างเดิมคงหาไม่มีมันอยากเธอคิดถึงทุกวันมันอยากเจอ
จะล้างขวด ขวดยาหยอดตาไก่ หรือแม่ก็ขวดซูเปอร์กรีนอ่ะยาซูเปอร์กรีนอ่ะ ล้างให้สะอาด ผมจะผสมสองตัวนี้ใส่ในนี้ เพื่อว่าผมจะได้หยอด ทำวัคซีนง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับผม
คิดถึงเหลือเกินเมื่อไรที่จะได้เจอ
นี่ก็คือลูกไก่นะครับ อายุประมาณ สามวันสี่วันนะครับผมหรือจะให้ดีห้ามเกินอาทิตย์อะสำหรับผมนะ
เยอะเข้าไปนั่งเธอเธอแล้วบอกว่าฮักกระเซบที่
ก็หลังจากที่เราผสมวัคซีนกับตัวทำละลายแล้ว
คิดถึงเหลือเกินตอนนี้เจ้าอยู่ที่เลอ
ก็จะได้แบบนี้นะ อ่าเราก็จะมาหยดใส่ตา
เยอะเข้าไป
ใส่ตาใส่จมูกก็ได้ แต่ผมจะหยดใส่ตานะ ข้างละหนึ่งหยด หยดปุ๊บมันก็จะเข้าไปอย่างเงี้ย ปล่อยเขาคลิปคลิปคลิป อ่า นี่นะ นี่คลิปคลิปคลิป อ่า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะหนึ่งตัว มาดูตัวที่สองกัน นี่นะ ลูกนกแดงนะครับผม ตัวนี้เป็นคู่แม่เป็นคู่เกิดแดงก้องฟ้า พ่อเป็นแดงหยุดโลก ถ้าใครสนใจก็แบ่งตอนอายุสี่เดือนนะครับผม แบ่งรุ่นกระทงเลยเนี่ยหยดเข้าไปนะ ฝั่งละหนึ่งหยด นี่นะครับ ก็พออายุได้ประมาณสักสามเดือนสี่เดือนแล้วก็จะทำวัคซีนอีกครั้งหนึ่งคือวัคซีน ขี้เขียวขี้ขาวอาฮิวานะครับ ก็รับที่ได้ที่ปศุสัตว์อำเภอได้ทุกอำเภอเหมือนกันนะครับผมของหลวงนะครับรับได้เลยหา ไปหาสัตวแพทย์แล้วไปขอรับได้เลยนะครับผม เขาก็จะถามว่าไก่มีกี่ตัว มีเยอะไหม ก็บอกหมอไปนะว่ามีกี่ตัวเลี้ยงเยอะก็ขออะไรขอเยอะๆนะครับ ถ้าเลี้ยงน้อยก็ไม่ต้องขอเยอะขอน้อยๆไม่ต้องไปงกนะครับผมไม่ต้องไปเอาเยอะเผื่อคนอื่นด้วย <laughs> ต้องทำนะครับทุกวันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะครับเลี้ยงไก่ก็ต้องใส่ใจมันหน่อยนะครับเพราะว่า มันก็คือรายได้เราอย่างหนึ่งนะถ้ามันถ้ามันตายสูญเสียมันก็ เท่ากับว่ารายได้เราก็หายไปนะ เรามีต้นทุนเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ เสียอาหารเสียยากว่าจะโตกว่าจะมีผลิตกว่าจะมีผลิตผลนะก็คือลูกไก่นะ ก็มีต้นทุนหมดนะครับผมก็ ฉะนั้นต้องดูแลครับทำวัคซีนให้ครบนะครับไก่ ไก่ยงไก่ใหญ่ก็จดบันทึกนะครับพ่อกงพ่อไก่แม่ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ อย่างน้อยๆปีหนึ่งครั้งก็ยังดีครับอหิวาขี้เขียวขี้ขาว